สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้เรามาเจอรถบรรทุกครับรถบรรทุก เป็นเจ้า HINO VICTOR 500 ครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมากับสีสันที่โดดเด่นมากๆครับ เป็นสีแดงแก้ว แดงแก้วแล้วก็มีเกล็ดเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับเราดูรวมๆกันก่อนเลย นี่ แดดเช้าครับแดดเช้าก็สดใสแบบนี้ แล้วก็มาตัดกับสีรถสีแดงด้วยโอ้โห สุดเลยครับ แดงโครเมียม เป็นของบริษัท TB Plus จำกัดนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆ เราเข้าไปดูหน้ารถกันก่อนเลยครับหน้ารถกันก่อนเลย นี่ครับ ด้านหน้าของเจ้า Victor 500 ก็จะเป็นทรงนี้ครับ แต่คันนี้เขา ติดอุปกรณ์ตกแต่งมาเยอะแยะเลยนะครับ นี่จอดคู่กับเจ้า CT ของผม เราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับกันชนหน้ากันชนหน้า กันชนหน้าชุดสเกิร์ตด้านล่างใต้กันชนนะครับไฟหน้า บันไดทางขึ้นนะครับนี่ครับ บันไดทางขึ้นชายประตูเป็นโครเมียมหมดแล้วครับโครเมียมหมดแล้ว สติ๊กเกอร์กระจก ประตูหน้าก็โอ้ติดมาเพียบเลยครับ กระจกมองข้างโครเมียม เราเข้าไปดูใกล้ๆกันของตัวกันชนหน้า นี่ครับสีที่ผมบอกว่าสี เกล็ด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  สวยงามมากๆครับสวยงามมากๆล้อกับแสงแดดตอนเช้าๆนี่โอ้โห วาบเลย นี่ครับ ด้านล่างสเกิร์ตด้านล่างเป็นโครเมียมนะครับสเกิร์ตด้านล่างโครเมียมแล้วก็ก่อป้ายทะเบียนนี่สวยงามเลยครับสเกิร์ตด้านล่างเป็นโครเมียม ตัดกับสีกันชนที่เป็นสีแดงแก้วแล้วก็เกล็ดเกล็ดนะครับ กาบเพชร แวบวับแวบวับเลยครับตรงนี้ก็ ตัวหน้ากระจังชิ้นล่างก็จะเป็นโครเมียมครับ หน้ากระจังชิ้นบนก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ นี่ครับเจ้า Victor 500 กับสีแดงกากเพชรนี่ครับ นี่ให้ดูสีก่อนเลยครับเห็นไหมครับเป็นสีไหมครับโอ้โหเลือบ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 เลย นะครับ นี่ดูใกล้ๆเลย โอ้สีสวยมากๆ นี่ครับสติกเกอร์กระจกบังลมหน้าเต็มบานครับ เต็มเลยทางด้านล่างด้านบน ด้านบนก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ครับสปอตไลท์ ขาวเขียว กระจกมองข้าง นี่ครับ นี่กันชนหน้าก็ยื่นมาหน่อยนึงครับเอาไว้เหยียบ เช็ดกระจกบังลมหน้านะครับ ตอนนี้เราไปดูด้านข้างกันบ้าง นี่ครับด้านข้างตัวนี้ นี่ครับล้อกับแสงแดดเลยโอ้โหสวยจริงๆล้อเลย10 น็อตครับตัวนี้ นี่ครับ สีเนี่ย เป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ด ทั้งคันเลยครับทั้งหัวทั้ง หัวกิ้งกุ่งกิ้งก่าข้างบนนะครับ บางโคนด้านข้างก็เป็นโครเมียมครับ ราวกัน มอเตอร์ไซค์ด้านข้างก็ เป็นโครเมียมเงาวาบเลยนะครับท่อเธอไอเสีย นี่แต่งมาได้ครบเลยครับสวยมากๆนี่ล้อหลังเขาล้อหลังก็จะเป็นล้อชุบโครเมียมมาแล้ว นะครับ นี่ชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้ครับ เรียบๆง่ายๆแต่ว่าสวยงามครับสวยงาม ที่ราวกันมอไซค์นะครับด้านซ้าย นี่ครับตรงถังน้ำมัน ถังน้ำมันก็ทำสีมาแล้วด้วยนะครับสีเป็นสีเดียวกับหัวเลย แดงกากเพชรนะครับ แดงกากเพชร ตรงนี้ชายของกระบะก็โอ้โหโครเมียมเงาวาบเลยครับอันนี้ เงาจริงๆบางโคนเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ สวยมากๆสวยมากๆ นี่ล้อหน้าครับ นี่ครับโลโก้บริษัทเขา TB Plus Express นะครับ อันนี้ตัวบังโคลน บันไดทางขึ้นนะครับ สี นะครับเราให้ดูสีใกล้ๆกันเลย สีเหลือบๆกากเพชร เห็นไหมครับสวยงามมากๆ คันนี้เป็น FL1A นะครับ HINO VICTOR 500 FL1A Euro 3นะครับ Euro 3โอ้สีสัน โครเมียมเงานี่เห็นผมเลยครับ ตัวกระบุงกระบะนี่ก็เป็นสีเดียวกับหัวหมดเลยนะครับสีเดียวกันหมดเลย นะครับ สี แดงแก้วกากเพชร งามมากๆครับงามมากๆ นะครับ เราผ่านมาแล้วก็เจอพี่เขาจอดพักผ่อนอยู่เราก็แวะเข้ามาเก็บรถสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ยังไงก็ฝากเจ้าวิกเตอร์500สีแดงแก้วกากเพชรไว้อีกหนึ่งคันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถสวยๆท่านชมอีกนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ